One, two, three, four. I want you, I want you, I need you, I need you, I love you, I love you.
สวัสดีครับ ผม Failbreaker นะครับวันนี้ในรายการ The King of ELLAND Road ซีซั่นที่ 2 ครับผม ก็นะครับนี่คือคลิปแรกของปี 2021 ครับ <laughs> เปิดมาด้วย The King of ELLAND Road กันเลยทีเดียวครับ แล้วทำไมผมถึงมาทำคลิปวันนี้ครับ <laughs> ก็คือเรื่องมีอยู่ว่า ก็นั่นแหละครับ <laughs> อย่างที่เห็นในรูปของผมคือลีดยูไนเต็ดไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับผม <laughs> แต่ก็นะครับเรียกได้เลยว่าสเปอร์นี่มาแรงแซงทางโค้งจริงๆนะถึงแม้อาจจะมีสะดุดไปบ้าง <laughs> เพราะว่าสเปอร์คืนฟอร์มได้อย่างโอ้โหไอ้เหี้ยโหดสัตว์กันเลยทีเดียวครับด้วยการถล่มลีกของพวกเราไป3-0ครับ โดย2ประตูแรกคงไม่ต้องคิดนะครับ <laughs> มันต้องมีอีก2คนนี้แน่นอนคือแฮร์รี่เคนกับซอนฮึงมินนะครับ ซึ่งแฮร์รี่เคนเนี่ยยิงไปก่อนในนาทีที่ 29 นะครับ เป็นจุดโทษนะครับ แล้วตามมาด้วยซอนฮึงมินที่ได้รับแอสซิสต์จากแฮร์รี่เคนนะครับ ยิงเข้าไปในนาทีที่ 42 เอ้ย 43 นะครับ แล้วก็จบที่โทบี้อเดอร์ไวเร่ในนาทีที่ 50 นะครับ ในช่วงครึ่งหลังนะครับ แต่ก็นะ แล้วหลังจากนั้นนี่โอ้โห สเปอร์ก็ตามสไตล์น้ำมูแล้วอุดแม่งเลย ไม่สนว่ากูจะเสีย clean sheet นะผม แต่การไม่ยอมเสีย clean sheet นี่มันทำให้แลกใบแดงครับผม คือแมตต์โดเฮตี้ก็ ไปรวบเฟอร์นันเดสซะโอ้โห กูนึกว่าเป็นตำรวจไอ้เวน ไม่ใช่แค่รวบเหยียบส้นตีนด้วยครับทำให้โดนเหลืองแดงกันไปครับ ก็นะครับทำให้ตอนนี้นี่โห สเปอร์ก็มีสิทธิ์กลับไปลุ้น top four อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับ The King of ELLAND Road ซีซั่นที่ 2 ครับผม ก็นะครับ หากชอบนะให้กดไลค์ครับ หากชอบมากกว่านี้ให้กด Subscribe ครับ หากชอบมากกว่านี้เลยครับ <laughs> ให้กดแชร์ไปเลยครับผม ก็นะครับ ช่วงนี้นี่อาจจะ มีคลิปน้อยลงนะ เพราะอย่างที่บอกดิสอิธรรมศาสตร์ทำไม่ได้ เพราะตอนนี้ไทยก็โควิดหนักเริ่มหนักมาสักพักหนึ่งแล้วเริ่มหนักแล้วด้วยนะครับ ก็รอดูกันได้เลยครับผม ขอบคุณครับ Marching on together, we gonna say your way. Da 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 da, we are so proud. We shall win. All love, we love you. Let's, let's, let's.